คุณกำลังตามหา resource pack ที่ทำให้คุณไม่เบื่อกับเกมนี้ไหมคะ ตอนนี้เราค้นหา resource pack ที่มีเหล่าสาวๆมาอยู่เป็นเพื่อนคุณแล้ว แต่จะเอาเราไปด้วยก็ได้นะ แต่ต้องเปย์เราล่ะ <laughs> ก่อนทุกคนเข้าคลิปนะคะ ฝากกดไลค์และ subscribe กันหน่อยนะ และอยากให้ทุกคนช่วยพิมพ์กันหน่อยว่าชอบ resource pack อันไหนเพราะอะไรกันนะคะ มาอยู่กับ resource pack อันแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือ Woof Girl นะ มันจะเปลี่ยนหมาสุดน่าเบื่อของคุณกลายเป็นหมาสุดน่ารักแบบนี้เลยนะ ซึ่งพวกเธอมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีตั้ง 5 สายพันธุ์ให้ทุกคนเลือกเลยนะ แต่ต้องไปตามหาพวกเธอกันเอาเองล่ะ แต่ที่เราลอง spawn เหล่าพวกเธอออกมาดูนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะได้จะเป็นสายพันธุ์คล้ายๆคอกี้นะ แล้วก็สายพันธุ์ซาวาน่าก็จะออกมาเป็นออกน้ำตาลหน่อยนะคะ แบบที่เรามีอยู่ซึ่งสายพันธุ์อื่นเรายังหาไม่ค่อยได้นะ และก็ resource อันนี้ก็มีข้อดีอยู่อย่างนะคะ ถ้าเรา tame น้องได้แล้วน้องจะเปลี่ยนท่ายืนนะคะ จะเป็นการท่านั่งแทนนะ หรือว่าท่ารอเรานั่นเอง ซึ่งก็ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะ อย่าลืมโหลด resource pack พวกนี้เพื่อรับเลี้ยงน้องๆพวกนี้ด้วยนะคะ พวกเธอน่ารักมากอย่าลืมเอาน้องไปด้วยล่ะ มาถึงน้องอีกคนหนึ่งนะคะ แต่น้องคนนี้ค่อนข้างดุหน่อยนะ ก็คือ Phantom Girl นั่นเองนะ resource pack คันนี้นะคะ จะเปลี่ยนเหล่า Phantom สุดน่ากลัวให้เป็นเหล่า Phantom สุดน่ารักนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้เราอยากให้ทุกคนลองฟังเสียงของ Phantom ปกติก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ resource pack เข้าไปนะว่าเป็นยังไงกัน ตอนที่เราได้ใส่ตัว resource pack เข้าไปแล้วนะคะ เหล่าพวกน้อง Phantom ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ แล้วพวกน้องก็น่ารักมากเลย แต่น่าเสียดายที่พวกน้องก็ยังทำร้ายเราเหมือนเดิมนะคะ มันจะไม่หยุดการทำร้ายผู้เล่นนั่นเองนะคะ โอเค ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือฟังเสียงพวกน้องนะคะ พูดเลยว่าเสียงพวกน้องค่อนข้างน่ารักมากเลยนะ ถ้าชอบพวกน้องก็อย่าลืมโหลดพวกน้องเอาไว้ด้วยกันนะคะ เอาไว้อยู่กับแก๊งเดียวกับน้องหมานะ คนสร้างคือคนเดียวกันนะคะ ได้เวลาฟังเสียงแล้วล่ะ และนี่ก็คือเสียงตอนน้องโดนโจมตีนะคะ เสียงพวกน้องนี่น่ารักมากๆเลย น้องคนต่อไปอาจจะเข้าหายากหน่อยนะคะ เพราะพวกน้องอยู่ในนรกน่ะ resource pack อันต่อไปคือ Pig Girl resource pack อันนี้นะคะจะเปลี่ยนเหล่าซอมบี้ Piglin Piglin แล้วก็ Piglin สีดำนะคะ จะทำให้พวกน้องน่ารักขึ้นนะ พวกซอมบี้ Piglin น่ารักขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็พวก Hoglin ด้วยนะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เรามีทั้งเสียงต้นฉบับของพวกน้องก่อนจะเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยให้ฟังนะ เรามาฟังเสียงพวกน้องตอนที่จะใส่ resource pack เข้าไปก่อนนะคะ เสียงตอนใส่ resource pack นะคะ ต่อไปจะเป็นเสียงตอนที่พวกน้องโดนโจมตีนะคะ ก่อนที่จะใส่ resource pack เสียงโดนโจมตีใส่ resource pack แล้ว Resource Pack อันต่อมานะคะนั่นก็คือ Ghast Girl จะเปลี่ยน Ghast สุดแสนที่จะอันตรายกลายเป็น Ghast สุดน่ารักนะคะ เหมือนเทวดาตกสวรรค์เลยนะ Ghast ในร่างปกติทุกคนอาจจะหวาดกลัวนะคะ แต่ถ้าเป็น Ghast Girl แล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนะนางออกจะน่ารักแต่ก็ระวังไว้หน่อยเหมือนกันนะ ยังไงน้องก็โจมตีอยู่ดีนะจ๊ะ ลักษณะของ Ghast Girl นะคะ น้องเหมือนนางฟ้าที่โดนสวรรค์ลงโทษให้มาอยู่ในนรกนะคะ น้องมีลักษณะที่มีผ้าปิดตา แล้วก็มีที่คุมขังของนักโทษอยู่ด้วยนะ แต่ตัวน้องเป็นเทวดานั่นเองนะ แต่น่าเสียดายนะคะ Ghast Girl เสียงไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ยังเป็นเสียงของ Ghast อยู่เหมือนเดิมนะ Resource Pack กันนะคะของ Blaze นะ จะเป็นชื่อว่า Phoenix of Satan นะ เปลี่ยนจากเบสธรรมดาเป็นสาวฟีนิกซ์สุดแซ่บนะคะมันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าฟีนิกซ์เนี่ยนะมีเสียงตอนใส่ resource ด้วยนะคะ นี่คือเสียง Blaze ปกติก่อนนะ เสียง Blaze ตอนใส่ resource pack นะคะ Resource Pack อันต่อมานะคะ Ender Woman นะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ก็คือ Enderman ที่กลายเป็น Woman นั่นเองนะคะ เปลี่ยนจาก Enderman ที่สุดน่ากลัวแบบนี้นะคะ เป็น Enderman สุดน่ารักนะ ในโลก Ender นี่มีแต่ Enderman ไปหมดเลย แต่ถ้ามันเป็นผู้หญิงสุดน่ารักล่ะ ทุกคนจะกลัวกันไหม ต่อจากนี้จะเป็นการฟังเสียงของ Enderman นะคะ ของตอนที่ยังไม่ได้ใส่ Resource Pack นะ ต่อไปก็เป็นเสียงของ Resource Pack แล้วนะคะ มาสู่อีกอันหนึ่งนะคะ Shulker Girl นะ หรือว่าเต้าจัว Shulker นั่นเองนะ ไม่รู้เราเรียกถูกหรือเปล่า ในฉบับผู้หญิงนั่นเอง เปลี่ยนจากกล่องเก็บของที่คอยพ่นอะไรออกมาก็ไม่รู้กลายเป็นหญิงสาวที่คอยปาของใส่เราแทนนะคะ ค่อนข้างน่ารักเลยนะแบบนี้เนี่ยนี่คือหน้าตาของน้องนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงที่อยู่ในกล่องนะ แล้วนี่คือร่างจริงของน้องนะคะ ถ้าเราปายาล่องหนไปเราก็จะเห็นน้องแบบเป็นตัวแบบนี้เลยนะ น่ารักเหมือนกันนะ ต่อไปนี้จะเป็นการฟังเสียง Shulker แบบที่ไม่ได้ใส่ resource pack ลงไปนะคะ ก็จะเป็นหลังใส่ resource pack ลงไปแล้วนะคะ Resource Pack อันต่อไปนะคะ Wither Girl ก็คือ Wither ที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะ นี่ก็คือตัว Wither ปกตินะคะ ก็ยังเป็นตัวของ Minecraft ปกติอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้summon มันออกมาเท่าไหร่นะที่เราเล่นนะ นี่คือ Wither Girl นะคะที่ออกมาจาก resource pack นะนางก็ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันนะ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่น่าเสียดายก็คือเสียงมันไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ ตัวนี้เปลี่ยนแค่ตัวโมเดลอย่างเดียวนะ มาอยู่กันสุดท้ายนะคะ จะเป็น resource pack ที่ทำให้สัตว์ทุกตัวในเกมเปลี่ยนไปเลยนะ เป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ นั่นก็คือ Cute Mod Resource Pack นั่นเองนะ นี่คือ resource pack ที่เปลี่ยนให้ทุกตัวละครเป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ ซึ่งน่ารักหมดเลยนะ อย่างเจ้าพวกสลาเมนเดอร์นี่ แต่ละสีก็น่ารักหมดเลยหรือเจ้าหมูตัวนี้นะคะโหดูน่ารักมากเลย แล้วก็นี่ zombie pigman นะคะสำหรับใครที่อยากโหลด resource pack ครั้งเดียวแล้วจบเลยนะคะเราแนะนำ resource pack ตัวนี้นะ แต่มันจะไม่มีเสียงเหมือนพวก resource pack อันแรกๆนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะ ฝากไปดูคลิปอื่นของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคนไว้เจอคลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า